Is it all inside of my head? Maybe you still think I don't care, but all I need is you. Yeah, you know it's true. Yeah, you know it's true. Forget about where we are and let go. We're so close. If you don't know where to start, just hold on and don't run.
แช่น้ำเปล่า แช่น้ำเปล่าประมาณหนึ่งชั่วโมง และทีนี้ถ้าเราเอาขึ้นมาแล้วค่อยไปแช่สารส้มอีกประมาณสิบห้านาที แล้วค่อยย้อมได้
ก็ยอม
ถ้าไหมเหลืองนี่เวลาเราฟอกแล้วจะออกมาเป็นครีมครีมจะเป็นสีคล้ายๆกับงาช้างเลย
ทีม
แต่ถ้าไหมขาวเนี่ยถ้าต้องการสีงาช้างอ่ะต้องได้เอาไปย้อมกับครีมของไหมเหลืองที่เราฟอกแล้ว ค่ะ อันนี้คือเปลือกไม้ที่เราเตรียมจะย้อมค่ะ เปลือกแสนคำหายากมากเลย
เปลือก เปลือกนะครับ อ๋อ
พอย้อมแล้วจะออกมาจะเรียกว่าเหลืองก็ไม่ใช่แดงก็ไม่ใช่ชมพูก็ไม่เชิงจะออกมาแบบสีโทนสามสีในในผ้าผืนเดียวกันเปลือกเพกาก็ย้อมได้มะม่วง
มะม่วง
ใบสักมะพร้าวน้ำหอมฝักคูน ค่ะแล้วก็
ต้นต้น
หมากเค็ง
ต้นต้นขี้เหล็กอ่ะเขาเรียกอะไร
เออเอออะลางไม้อะลาง
ต้นอะไร
ไม้อะล่างครับไม้อะล่างครับ
ค่ะได้ได้เหมือนกันย้อมแล้วก็คือจะมามัดหมี่
มามัดเป็นมาครับ
ถ้าถ้าต้องการลายอันนี้คือการมัดหมี่ค่ะถ้าต้องการลายลายมันจะเออเราสามารถแกะลายเองได้หรือไม่ก็หาลายแบบ อัตลักษณ์ของคนแก่ที่เขาทำสมัยโบราณไว้
อันนี้ อันนี้ลายที่พี่ทำคือลาย
ลายยัง
อันนี้คือลายอัตลักษณ์ของนิคมคำสร้อยเพชรคำสร้อย
เพชรคำสร้อย
ค่ะ ตะกร้า
ตะกร้า
อันนี้ถนนเส้นนี้มีรักผาพบรัก
อ๋อ
อ่าอันนี้ริมถนนชนประทาน
หาพบ ประธาน
อันนี้สร้อยเพชร อันนี้ดอกสร้อยค่ะ
หาพบรักที่ภูหมู
ค่ะ ใช่ค่ะ
โบหนูน่ะ
ที่กระตุกเนี่ยสำหรับอ่าเวลามีงานออเดอร์
หนูน่ะ Amazing มากเลยจากอันนั้นแล้วมาม้วนใส่อันนี้แล้วมาเป็นลาย
งานออเดอร์ใช้ตัวนี้แล้วมันจะโอเค
เรียงกันนะ
ลายดอกกุหลาบ ค่ะ
เพราะว่าเราไม่เคยใช้
นิ่มค่ะ
เพราะว่า
แมนค่ะฝ้ายที่เราเข็นเอาเองเลย
ย้อม
ย้อมคามค่ะ
พวกแกบ
อันนี้ย้อมคาม
โอ้ my god
คือดอกรักดอกรักราชกัญญาของที่
ลายเดียวกันกับตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ไปยก
ค่ะ อืม อืม เห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้ดอกรักราชกัญญา ลายเดียวกันเนาะ ใช่ ลายเดียวกัน อ่า แล้วก็ที่จะอยู่ที่เม็ดละหกร้อยค่ะ ผืนหนึ่งพันสอง ตัดเสื้อตัดผ้าถุงได้อย่างละชิ้นอย่างละตัวค่ะ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าคลุมไหล่ไหมแกมฝ้ายนะคะ
สี่ตะกอ
สีตะโกสวยมากเลย อันหนาวหนาวนี่ถ้าเรา
เดือนตุลาถึงแล้ว
ได้ผ้าไหมชิ้นเล็กๆนะมาห่มนะมันอุ่นมากเลยนะคะ สินค้าจากกลุ่มเราทั้งนั้นเลยทอเองทำเองทุกอย่างนะคะ
Wow.
เฟซบุ๊กก็สันไทยนารีนุชค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ค่ะ
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หนึ่ง หก สี่ เจ็ด เก้า ค่ะ เพจตุ๋ยสลักจิต อ่า โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ